ก็กราบสวัสดีทุกท่านครับผมอยู่ในช่องกกก่ามมิวสิคเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา อยู่ที่บ้านขนวนครับผมบ้านขนวนตำบลหนองเทพครับผมอำเภอนารายจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้เรามาดูเครื่องเสียงโรงงานกฐินครับผม ทีมงานนัทพลมิวสิคครับผม หรือว่า เดิมๆชื่อ น้องเอิร์ธมิวสิคครับผมแห่งบ้านอีโสดครับผมตำบลหนองเทพนี่แหละครับ เป็นครู สอนอยู่ที่บ้านอีโสดนะครับ ลงวันนั้น สิบสองคูณสิบสองครับผม เบส สิบสองใบแล้วก็กลางสิบสองใบครับผม ในระบบสองทางนะครับผม นี่ครับผม มาดูใกล้ๆนะครับผมนี่เป็นแขวนคู่นะครับ เพราะว่า วันสุดท้ายครับผมจะเป็นการมีหมอลำครับผมหมอลำอรสาครับผมหมอลำคน คนแก่ชอบฟังนะ หมอลำอรสาน่าจะรู้จักกันดีครับผมหมอลำอรสา รอแต่ยังไม่ตั้งเวทีครับวันนั้นเราจะไปเป็นงาน งานคืนที่สองนะครับผม นี่ระบบ power ตั้งอยู่ใกล้กันเลยทีเดียว อ่ะเราจะมาดู ที่ขุมพลังกันก่อนครับผมขุมพลังวันนั้น ตรงนี้ใช้อยู่ สี่แท่นนะครับผม เอส เอ อี ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อยครับผม ครับ กลางแหลมนะครับ แล้วก็ นี่ครับผม ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อยนะครับผม เอส เอ อี แล้วก็ ครับ Audio ครับผม นี่ครับผม พี วี สิบสาม ครับผม พี วี สิบสามจุดศูนย์ นะครับผมขับเบส นี่ครับผมชุดล่างครับผมก็เหมือนกันครับผม เอส เอ อี ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย ครับผม ครับเสียงกลางแหลมแล้วก็ คาร์บอโดนะครับผมนี่ครับผม ทีมงานนี้ในยังไม่หมดนะครับนี่อันนี้คือ คือเขาเรียกว่าลิงก์สัญญาณมาให้ใกล้ๆเลยทีเดียว ต่อจากหม้อแปลงนะครับผม นี่ครับผม เนื่องจากว่าเสียงมันเป็นลิขสิทธิ์นะครับผมเราก็เลย ให้ท่านได้ชมแต่เสียงผมเนี่ยชมภาพแต่เสียงของผมนะครับ นี่ผมจักสีใหม่สีมืออย่างดอกเออจากในเพิ่นมาหูนี่ของเพิ่นยังขันยังสีจะไปเจ้าของเพิ่นร้านสีอืมอย่างมัน ที่เพิ่นจับของเพิ่นนะเฮ้อ ก็บอกเพิ่นให้ค่อยเซ็ตอะไรดอกอืม ก็บ่ได้มีหยังกับผมก็ย่างก็เลยเบิ่งแล้วก็นี่ ใส่สุดนี้มาจาก ไป หน้านะครับนี่ มาเบิ่งระบบเสียงตู้แขวนตู้แขวนของอาจารย์ยังดอกบ่ได้สอบถามเพิ่นนะครับเมื่อนั้น หลงถามแต่ว่ามันประมาณนี้แหละอืม ทราบมันก็เป็นโคตรอืมสุดยอดครับผม เสียงดีแสบดากเลยทีเดียวว่าซั่นว่าอืม เสียงกลางในระบบสองทางเพิ่นว่า แล้วก็นี่ครับผมมาเบิ่งตู้เบสกับผม เอส พี เอ็ม บ่อืม เอส พี เอ็ม บี วี น่าจะประมาณนี้นะครับผม คันจะมาผิดครับผม กันยางมาซองแล้วซองอีกแล้วจึงเข้าไปเบิ่งไกลๆมันตู้มีหยังวะอืม ก็นี่ครับผมเห็นชัดๆกันไปเลยครับผม เอส พี เอ็ม ครับผม Sound System ครับผม บี วี สิบแปด เวอร์ชันสอง เห็นไหมครับ เอส พี เอ็ม Sound System นะครับ บี วี สิบแปด เวอร์ชันสอง นี่ครับผม จากนั้นเราก็ย่างเข้าไปในงานครับผมนี่มาเบิ่งไฟต้นปาล์มก่อนอู้เพิ่น นี่ไฟต้นปาล์มหมุนได้ครับผม ไฟต้นปาล์มอยู่ที่รับงานคืนละ สามพัน นะครับในเขตบริการแถวนี้ ผมนึกว่าคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าไฟเป็นสูงๆมีเป็นรูป การมะพร้าวเฉยๆก็อยู่ที่คืนละ สองพัน กว่าบาทครับผมแต่ถ้าต้นปาล์มหมุนได้แบบนี้ก็ เพิ่นบอกว่าทีมงานเพิ่นรับคืนละ สามพัน นะครับต่อต้นนะครับผม ส่วนมากไฟเฮาก็สิบ่ค่อยนับนะครับไฟตามทางก็แล้วแต่ว่าอยากติดให้ให้ติดฮอดไสนะครับ อ่า แต่ส่วนมากก็มีตำแหน่งติดเท่านั้นแหละอันนี้ก็คือบ่ได้นับครับผม แล้วก็ชุดเครื่องเสียงชุดนี้เพิ่นก็รับงานอยู่ที่คืนละ สี่พันห้าร้อย บาทครับผม สิบสองคูณสิบสอง มาเบิ่งคุมพลังครับผมนี่ครับผมตู้โหลดปลั๊กโหลดเพิ่นนี่ก็ไม้ทั้งหมดสองตัวแต่เพิ่นต่อใส่ตัวเดียวนะครับผม ก็มีครับผมนี่ ที่เด็ดเลย เนต้าครับผมแล้วก็ไมโครเทคครับผม เอ็ม ที ต้อง เจ็ด ดี ครับผมไมโครเทคต้องเจ็ดครับผม แล้วก็อีกหนึ่งครับผมเป็น ดี บี เค นะครับ ดี บี เค แต่เพิ่นบ่ได้ใส่นะครับแล้วก็ เป็นอ่า เอส ซี ครับผมเป็น โตยังบ่ฮู้กัน นี่ครับผมคือมี นี่เพิ่นมีคอร์ดหลายตัวผมแต่เพิ่นใส่มันที่มาลานี่ครับผม นี่มาลานี่ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ ครับผมแล้วก็รางปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส ครับผม แลกต่อมาก็เป็นรางปลั๊กไฟครับผมแล้วก็มีคอร์ด อนาล็อกครับผมบ่ได้ใส่ แล้วก็มี นี่ที่เพิ่นใส่มี อี คิว กับเพิ่นเพิ่นมี ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ทีมงานนี้ใส่ mix เป็นอนาล็อกอยู่นะครับบ่เป็น auto นี่ ตัวโหลดอยู่ที่นี่ครับผม สยามนีออนครับผม ตัวโหลดพอนี้เป็นร้อยแอมป์นะครับร้อยแอมป์ร้อยแอมป์เปิดอยู่สองแก๊กก็สัตว์ว่าอืม นี่ บรรยากาศเมื่อนั้นนะครับผมนี่เพิ่นใส่เป็น ซาวคาบครับผมรุ่นเก่าครับผมมันเป็น mix อนาล็อกครับผมบอกย่างไงเลยไปอ่า เพิ่นก็เลยมี อี คิว หลายตัวครับผมแต่อันนี้จริงควรจะมีหลายตัวขนาดนะครับผม ครับผมคันเล่นสดมันก็ต้องมี อี คิว หลายตัวขนาดครับผมอันนี้ก็คือ ทีมงานเพิ่นนะครับแต่เพิ่นมีแค่สองตัวแต่เพิ่นไปต่อนะครับเพิ่นก็ต่อตัวหนึ่งใส่ตัวหนึ่งครับผมเพิ่นต่อ เพิ่นต่อ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมแล้วเพิ่นก็ต้องจง เอ็น พี อี ไว้ครับผมนี่ ปักโหลดเพิ่นอู้เพิ่นทีมงานเพิ่นมาตรฐานครับผม ใส่ของระดับแบรนด์เนมนี่มอนิเตอร์ครับครับมอนิเตอร์นี่เพิ่นใส่โปรยูโรเทคนะครับผม ส่งกับเบิ่งมือครับผมนี่ พี เอฟ หนึ่งพัน คิว ว่าซั่นว่าอืมนี่ครับผม อันนี้ เอ็น พี อี ครับผมแล้วก็ เป็น ไอไอ Modify ครับผมโอ้บอกผิดครับผมบางหันว่าว่า เอ็น พี อี ว่าเป็น Modify ครับ อี คิว Modify นี่เพิ่นบ่ได้ต่อครับเพิ่นบ่ได้ใส่นะครับผมเอ่อคอร์ด Modify เพิ่นก็บ่ได้ใส่ครับผมเพิ่นใส่ ดี บี เอ็กซ์ ครับผมหน้าขาวๆตัวนี้แหละครับนี่อืมเพิ่นใส่ตัวนี้ตัวเดียวครับผม ส่วนมากเพิ่นสิ boost ลงนะครับผมคัดคัดคัดลงอย่างเดียวบุไอ้คัดลงครับผมคัดเสียงลงอย่างเดียวนะครับ ทีมงานนี้ sound นี่แสบดากมากเลยเวลาเปิดเพลงนะครับผม อืม ขอดีๆของเพิ่นครับผมนี่มาเบิ่งข้างหลังครับผมว่าเพิ่นต่อใดกันเลย นี่หลังเป็นปลั๊กแล้วครับผมนี่เพิ่นต่อ เข้ามาไม้ตัวเดียวครับผมนี่ไม้เพิ่นใส่ตัวเดียวครับผมนี่ ทีมงานเบิ่งปลั๊กหนึ่งสองสามเสียบปลั๊กโหลดเพิ่นว่าไปครับผม นี่แล้วก็มาเบิ่งด้านหลังครับผมนี่ นี่จะหัวเพิ่นใส่ตัวเดียวครับผมใส่แค่มาด้านนี้ครับผม มันใส่มาด้านนี้ตัวเดียวนะครับผมทีเดียวมันก็บ่ได้ใส่ครับผมแล้วก็มาใส่ อี คิว ตัวเดียวนะครับผม แต่บ่ฮู้ว่าเล่นสดเพิ่นใส่จักตัวนะครับผม ทีมงานนี่เล่นสด ขอตีติงครับผมทีมงานนี่ตีติงบ่แล้วดังดังบ่ดีครับผมก็ดัง เปิดเพลงปกตินี่ใส่ได้ครับผมแต่เวลาเล่นสดนี่ ทีมงานเพิ่นรับเวทีครับผมเพิ่นต้อง มี อี คิว เพิ่มครับผมแนะนำว่าต้องมี อี คิว เพิ่มเพราะว่า เพราะว่าซาวนี้โอ้ตวบมากเลย ซาวนี้ จะเป็นยังไงนี่ครับผมอาจารย์ นัทพลครับผมเพิ่นเป็นครูนะครับผมเพิ่นอาจจะเป็นครูแหละเพิ่นบ่ได้ถ่ายหน้าเพิ่นชัดเจนนะครับผม ย่านเพิ่นอยากอายกล้องก็เลยถามนั่นถามนี่ถามซอกๆแซกๆไปว่ารับงานจักบาทเพิ่นก็ว่าชุดนี้รับ สี่พันห้าร้อย อืมเพิ่นก็ว่ารับงานคืนหนึ่งก็ สี่พันห้าร้อย ครับผมชุดนี้ครับผมชุดใหญ่ของเพิ่นครับผม โอ้โหเพิ่นมาเบิ่งคลิปนี้เพิ่นเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สิว่าจั่งใดโอ้บักห่านี่เว้าพื้นกูเพิ่นสิว่าหยังแล้วแต่เพิ่นนะครับอืมก็อยากให้เพิ่นเว้าพื้นอยู่ดอก อันนี้เว้าถึงว่า ตามที่หูผมได้ยินนะครับเพราะว่าหูคนอื่นก็ได้ยินก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับมื้อนั้นครับตามที่ได้ยินก็ประมาณนี้ครับผมอืม ไปต้นปาล์มเพิ่น เสาหนึ่งก็ประมาณ สามพัน ครับผมเพิ่นว่านะครับสำหรับทีมงานนี้ ติดต่อได้ครับผมที่บ้านอีโสดนะครับผม อาจารย์นัทพลสาวครับผมสาวแสบดากเลือกเกินนะครับผม เล่นสดนี่คือส้มมากเลยครับผมถ้าเล่นสด ก็ถือว่าส้มมากครับส้มอึมๆนะครับผม
มัวหักเธอมาแล้วใจฉันแมวปัญญามาเห็นข้าผู้คะแนนใจขัดแย้งขัดแย้งบ่มีมือสุดเศร้าหัวเจ้าน่ะมีผู้ทัดเตียนหัวเราเรียนบ่มีมันเป็นเป็นอย่างนี้เสียเวลามาบอกกับพี่ไม่เห็นให้พี่เสียงโหคักลาย มารักฉันทำไม รักทำไมรักฉันทำไม เธอก็รู้เธอมีคู่ใจ รักฉันที่เพื่ออะไร มารักทำไม ให้ฉันกลบกลม อมใจให้ลืมตัวเธอ ยังรักละเมอทุกวันทุกคืน ที่รักที่รักของ